สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะบีมก็จะมาแนะนำเครื่องแต่งกายของลัวะให้นะคะ วันนี้บีมค่อนข้างที่จะใส่มาเต็มนะคะอ่ะชิ้นที่หนึ่ง เสื้อนะคะเสื้อเสื้อของลัวะเนี่ยจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ ทุกคนจะมีสีขาวกับสีดำนะคะ ชิ้นที่สองก็คือผ้าถุงนะคะผ้าถุงเนี่ยลายตรงเนี้ย ลายลายสีแดงนะคะ กับลายสีน้ำเงินนะคะ ชาวลัวะจะบอกว่าเป็นสีน้ำเงินนะ แต่บางคนอาจจะเห็นว่าเป็นสีกรมหรือว่าสีดำนะคะ แต่ลัวะเขาจะเรียกว่า ปุกสงาสงาซึ่งแปลว่าสีน้ำเงินนะคะสองตัวนี้นะคะ ได้จากการมัดหมี่นะคะ มัดหมี่ที่เป็นเอกลักษณ์ของเราเลยนะคะ แล้วก็จะมี นี่นะทุกคนขออนุญาตยกขานะคะ นี่คือผ้าพันขานะคะ คือผ้าพันขานะคะ มันมีความเป็นไปเป็นมานะ แต่ละอย่าง แล้วชิ้นที่ชิ้นต่อไปก็คือผ้า ผก ผกแขน ผ้าปกแขน หรือ ที่ภาษาลัวะเขาเรียกว่าจับเตะนะคะ จับเตะ แล้วก็จะมีสร้อยนะคะ จะมีนางสครักไงนางสครักก็คือ อ่าสร้อยสีแดงนะ นางสงไงก็คือสร้อยสีเหลืองนะคะ และบางคนจะชอบใส่สีขาวกับสีทองด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นสีขาวก็นางเปย นางที่แปลว่าสร้อยนะคะ และจะมี สร้อยเงินนะคะ สร้อยเงินเมื่อก่อนอะ อันเนี้ยตอนเนี้ยใช้ของปลอมนะคะ ซึ่งน้ำหนักมันจะเบากว่านะคะ เพราะว่าลัวเนี่ยค่อนข้างที่จะใส่อะไรที่คอเยอะมากเลยนะคะทุกคน อ่าอันเนี้ยเป็นเงินปลอมละ เมื่อก่อนอะเขาใส่เงินแถบกันนะ แล้วก็เมื่อก่อนนะใครได้ใส่เงินแถบนี่คือถือว่ารวยนะทุกคน เงินแถบอะ เอ่อรู้สึกว่าจะเขียน ตรา เป็นของ เอ่อต่างประเทศอะอ่าเงินรูปีอะทุกคนเป็นสกุลเงินรูปีก็ของอินเดียเนาะอืม เป็นเงินตระกูลนั้นอะแล้วก็แถบหนึ่งอะเขาขายกันแบบ แถบละสี่ห้าร้อยอย่างเงี้ยแล้วจะมีแล้วเขาก็จะเอามาร้อยเต็มคอนี่เลย แล้วก็เอามาใส่นะคะ บ่งบอกถึงฐานะด้วยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คือ นางเวียกแอนะคะ นางเวียกแอลวกก็เรียกว่านางเหมือนกันนะ ซึ่งเพราะว่ามันอยู่ที่คอไง แต่ว่า ถ้าคนไทยก็คล้ายๆ choker นะ แล้วสายของมันนะคะ มันก็จะยาวๆแบบนี้ปล่อยให้มันลงมาแบบนี้นะคะ อันนี้คือสายของ choker นะอ่าสายของ choker ต่อไปเครื่องประดับอีกหนึ่งอย่างนะคะ ที่เราขาดไม่ได้เลยก็คือกำไลนะคะทุกคนกำไลเนี่ยเราต้องใส่เป็นคู่นะ เราต้องใส่เป็นคู่ แล้วก็น้ำหนักมันค่อนข้างที่จะมีน้ำหนักบิมไม่เคยชั่งอะนะว่ามันหนักเท่าไหร่แต่ว่ามันเป็นเงินแท้นะทุกคน อันนี้คือของแท้อะไรที่บอกว่า อันนี้ไม่แท้ก็จะบอกว่าไม่แท้ อันนี้แท้นะคะ อ่า เงินรูปีนั่นน่ะ สมัยนี้คือมันหาไม่ได้แล้วแหละ ก็มีการคือมีญาติพี่น้องเยอะเนาะเราเราก็แบ่ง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 จากจากสมัยก่อนอะแบ่งให้ลูกได้ให้ให้ลูกได้คนละสองร้อยกลายเป็น พอลูกมีลูกหลานต่อลูกก็จะ แบ่งให้ลูกตัวเองอีกคนละ ห้าสิบอะไรก็ว่าไปเนาะมันก็จะลดน้อยถอยลงของบีมก็ มีอยู่แต่ว่ามีไม่เยอะนะคะไม่เยอะพอที่จะเอามาร้อยตรงนี้แล้วถ้าเอามาร้อยตรงนี้จริงๆถ้ามันมีเยอะมากพอที่เอามาร้อยตรงนี้จริงๆก็คือคงจะหนักมากนะคะ อ่ะต่อไปสร้อยอีกหนึ่งอย่างนะคะอันนี้ก็คือ อ่า สร้อยเงินพดด้วงนะคะสร้อยเงินพดด้วงซึ่งมันมันเป็นเงินแท้นะคะตัวนี้มันจะเป็นเงินแท้ซึ่งมีน้ำหนักหนักมากเลยนะคะ เวลาเวลาใส่เนี่ยเขานิยายเอ้ยพูด เวลาใส่อ่ะเขาจะนิยมใส่กันสอง สองเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสองสองเส้นขึ้นไปนะคะเวลาใส่ก็ใส่เข้าไป อืม แล้วมันจะมีห้อยตรงนี้นะคะ มีห้อยตรงนี้เราก็เอาห้อยข้างหลัง นะคะอ่ะจัดระเบียบให้มันหน่อยนะคะ เอ่อการการใส่สร้อยนะคะเราจะค่อยๆตีวงกว้างออกไปนะคะเราจะค่อยๆตีวงกว้างออกไป อ่ะให้ดูชัดๆนะคะ เล็กเอ่อเส้นแรกจะแคบลงมาใหญ่ใหญ่ลงมาใหญ่ลงมาใหญ่ลงมา ค่อยๆกว้างออกไปนะคะเวลาใส่ก็จะแบบประมาณนี้นะคะอันนี้คือใส่แบบเต็มยศเลยนะคะเครื่องประดับอีกอย่างหนึ่งที่ขาดไม่ได้จริงๆนะคะก็คือผ้า ไม่ใช่ผ้าสิ อ่า ซึ่งมันจะเป็นวงกลม เป็นเหมือนอ่าวงดำๆอะค่ะทุกคนจะใส่รอบขาของเราอยู่ที่ประมาณเท่านี้ วงเล็กๆนะคะจะอยู่ที่ประมาณเท่านี้นะคะอ่าจากนั้นเราก็เอาผ้าเนี่ยมา พันตั้งแต่ตรงนี้ลงไปนะคะ สมัยเนี้ยไม่ค่อยมีคนทำแล้วนะคะเราหาคนทำยากแล้วแล้วก็ วัยรุ่นสมัยนี้เนาะอย่างเราเนี่ยเราจะไม่ค่อยได้ใส่กันละเนื่องจากว่า คือมันมันไม่มีให้ใส่แล้วอ่ะทุกคน เอ่อ ในบางพื้นที่ก็ยังจะมีคนคนที่ทำได้อยู่นะคะตัวนี้เราต้องไปหาซื้อดีๆ แล้วก็ของชิ้นนั้นน่ะ ที่เราใส่เพื่ออะไรบิมก็ไม่แน่ใจนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือดูน้ำหนักของเราด้วยนะคะก็คือ ของชิ้นนั้นน่ะมันจะเป็นของใครของมันนะคะของใครของมันในที่นี้ก็คือ อ่ะถ้าเป็นของบิมเนี่ย ตอนที่ทำเนี่ยขาบิมมันเท่าไหร่ความ เอ่อเส้นรอบวงมันเท่าไหร่เขาก็จะใส่เขาก็จะวัดขาบิมแล้วก็ทำ เขาก็จะทำทำตามรอบตามอ่าตามขนาดของขาบิม แล้วมันก็จะเป็นของบิมใช่ไหมพอทำเสร็จก็จะเป็นของบิม แล้วถ้าวันหนึ่งเราอ้วนขึ้นมา คือเมื่อก่อนนะเขาจะใส่เป็นชีวิตประจำวันไปเลย แต่ว่าสมัยเนี้ยก็คือนานๆออกงานทีอ่ะเขาจะใส่เต็มยศนะคะ อ่า เอาออกมาใส่ที อ้าว รอบนี้ใส่ไม่ได้แล้ว อ้วนขึ้น ต้องลดน้ำหนักแล้วนะ ต่อไป ถ้าใส่ไปแล้วก็แบบมันหลุดลงไปอยู่ที่ข้อเท้านะคะ ไม่ได้แล้ว ฉันต้องกินข้าวเพิ่มละ ผอมลงแบบนี้ไม่สวย อะไรอย่างนี้นะคะ มันก็จะเรียกว่า อันนั้นอะ ตัวนั้นอะ รู้ว่าเขาจะเรียกว่าสกุลนะ เขาเรียกว่าสกุล แล้วจะมี อ่า อีกตัวนึง จะเป็นเหล็ก เป็นทองแดง ใส่ที่ขาเหมือนกัน ใส่กับสกุล อันนี้ก็จะมีขนาดที่มันใหญ่หน่อย คือเท่าประมาณนิ้วโป้งนะคะ ไอตัวสกุลสีดำที่บีมว่าเมื่อกี้คือ เอ่อ ใหญ่ไม่มาก ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณหนึ่งเซนนะอะ อ่ะ ก็ ก็ใส่เข้าไปนะคะ ก็ถือว่าเป็นเครื่องประดับอีกอย่างหนึ่ง บีมก็ยังไม่เข้าใจความหมายมันเหมือนกันว่า เอ๊ะ ใส่ไปเพื่ออะไร ถ้าพี่น้องลัวะคนไหนเข้ามาดูคลิปนี้นะคะ ช่วย แจงแถลงไขให้บีมด้วยนะ ว่าทำไมเขาถึงใส่กันนะคะ ตัวนั้นสกุลอะ สกุล เจ้าสกุลเงี้ย อืม แล้วก็ แล้วก็มันจะมีการยกมรดกของ ของตัวเองให้คนอื่นด้วย อย่างนี้ก็แล้วแต่นะคะ ใครใส่ได้ก็ยกให้คนนั้น อันนี้แหละคือประวัตินิดเล็กเล็กๆน้อยๆของชนเผ่าลัวะนะคะ เดี๋ยวจะเล่าความเป็นไปเป็นมาของ อ่า ผ้าพันขากับผ้าพันแขนให้ทุกคนนะคะ ผ้าพันขาเนี่ย ซึ่งผู้หญิงอ่ะจะต้องใส่นะคะ ผู้หญิงจะเป็นคนใส่ ผู้ชายเวลาแต่งตัวมันจะมีเสื้อแขนยาวกับกางเกงขายาวไปเลย อันนี้คือจบแล้วเรียบร้อย ในชนเผ่าลัวะเนี่ย ผู้หญิงจะต้องใส่ผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงจะต้องอยู่ที่บริเวณ หัวเข่านะคะ แล้วก็จะมีผ้าพันขา ทำไมถึงมีผ้าพันขา เพราะว่าเมื่อก่อนนะเวลาเขาแบบไปไร่ไปนาไปสวนหรือไปไปทำงานหรืออะไรต่างๆเนี่ย คือมันจะมีมดขึ้นมดกัดมดต่อยหรือแม้แบบยุงกัดอะไรเงี้ย เขาก็เลยหาผ้ามัดขา หาผ้าโพกขาเออมาใส่นะคะ อันนี้อ่าที่มาของปลอกแขนก็เหมือนกันนะคะ ที่มาของปลอกแขนก็เหมือนกัน ก็กันยุงกันอะไรต่างๆนะคะ
นอกจากนั้นการใส่ปลอกแขนและปลอกขาเป็นการปกปิดเนื้อหนังมังสาไม่โชว์ผิวเกินไปนะคะ เพื่อป้องกันเหตุการณ์ที่เราไม่คาดคิดที่จะเกิดขึ้น ผู้หญิงควรแต่งกายให้เรียบร้อยนะคะ ถ้าอยากถอดก็ถอดได้ในเวลาที่อยู่ในบ้าน แต่พอออกนอกบ้านต้องใส่กันทุกคนค่ะ สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ